สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะ มาพบมาพ้อกันกับ Madam Esan Pasaab Chanel แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้มาดามกันสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งมาดามสิไปดำนารับจ้างนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ไปตอนช่วงบ่ายเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ารับเงินเขาเจ้ามาแล้วจ้ะพี่น้อง ดำแต่เฉพาะตอนบ่ายจ้ะพี่น้อง 170 บาทจ้ะพี่น้อง ตอนแรกมาดามก็ว่าสิบ่ไปแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ย้านนั่นดำนาให้เขาเจ้าบ่งามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ลาวบอกว่าไปไปไปนำกัน ลาวว่าจั่งซี้เนาะ ไปก็ไปจ้ะพี่น้อง สิเป็นจั่งใดพี่น้องก็อย่าลืมตามไปชมกันเลยจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนที่สิไปชมมาดามไปรับจ้างดำนากะ มาดามฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่ง อันให้ช่องของมาดามนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้มาดามมีอันกำลังใจได้เฮ็ดคลิปออกไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับใครที่กดไว้แล้วก็มาดามก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่เขามารับชม บ่ว่าสิเบิ่งน้อยเบิ่งหลาย มาดามก็ดีใจจ้ะพี่น้องที่พี่น้องให้เสียสละเวลาอันมีค่าของพี่น้องเขามารับชมคลิปของช่องของมาดามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอ้า มาดามก็เว้ามาหลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ไปบัดทีนี้มาดามก็เตรียมตัวแล้วจ้ะพี่น้องเนี่ย เห็นผ้าห่อหน้าเรียบร้อยแล้ว บัดนี้มาดามก็สิไปรับจ้าง จะไปนำกันสี่คนจ้ะพี่น้อง ก็มีแม่มาดาม มาดาม แล้วก็แม่เด็ด แล้วก็ป้าอ่อนนะจ๊ะพี่น้อง ดำนำกันสี่คนจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งว่ากล้าสองปุงครึ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะ 100 มัดนี่แหละเนาะ กล้า 100 มัดสิแล้วบ่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จากบ่ายโมงไปหา 5 โมงแลงนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ตามไปเบิ่งกันเลยจ้า ไปพี่น้อง มาดามกำลังปั่นจักรยานสิออกไปดำนาจ้ะพี่น้อง ตามไปเลยเด้อจ้า ตอนนี้มาดามก็ได้มาถึงนาที่สิมารับจ้างดำแล้วจ้ะพี่น้องเนี่ย
เอาไว้พูดมันถูกไว้ดิ
อย่าว่าบ่หลายเด้เนาะ หลายเติบหนึ่งอยู่เด้เนาะ เอ้า งานแรกเด้นี่พี่น้องเอ้ย ที่มารับจ้างนี่สิเป็นจั่งใด หมู่หรือสิจ่า สิหมาหรือสิไก่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ น้ำก็หลายหลายพี่น้อง น้ำจนนั้นเกือบฮอดเข่าพี่น้องเอ้ย งานแรก เอ้า พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดก็ถ้ารับชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิดำช้ากว่าหมู่แน่แต่จักหน่อย บ่จักหน่อยล่ะ จะดำช้ากว่าหมู่เบิดจ้ะพี่น้องเอ้ย ไปตามสไตล์ของมาดามล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องตอนนี้ก็ Madam ได้ ดำนารับจ้างเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง พากันลงเที่ยงบ่ เที่ยงครึ่งบ่ เสร็จจักโมง
จักโมงแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
บ่แม่นบ่าย 4 แล้วบ่ 4 โมงแลงแล้วบ่ บ่ค่อยเมื่อยส่ำหลกกล้าดอกพี่น้อง Madam มาหลกกล้าเมื่อยกว่าอีก เอ้า มัน
ไปหลายคนให้บ่เมื่อยดำนา
ได้ใส่พี่น้องเบิ่งได้อ แล้ว ซอยกันหลก อ่อนซอยกันดำจนแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย เอ้า สำหรับคลิปมันมาหลกมาดำนารับจ้างของ Madam ก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เมื่อย ขอตัวมาอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวก่อนจ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ้ะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สวัสดีจ้า